สวัสดีครับผมครับ ครูชยุตครับผมครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมครูชยุตนะครับจะมาสอนนะครับการเขียนอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ครับผมนะครับการเขียนรูปของอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ แล้วก็เสียงของนะครับอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่เป็นอย่างไรนะครับผมครับวันนะครับวันนี้นะครับผมนะครับมาดูไปพร้อมๆกันกับครูชยุตเลยโอเคครับผมครับนะมาดูตัวแรกเลยนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมอักษรภาษาอังกฤษตัว A ตัวแรกเลยนะครับผมว่าเขียนอย่างไรนะครับผมอ่าอันดับแรกเลยนะครับผมปักตรงนี้เลยครับผมลากขึ้นไปนะครับผมนี่นะครับผมอ่าเส้นที่หนึ่งนะครับเส้นที่สองก็ลากลงมาแบบนี้นะครับผมแล้วก็ตัดตรงนี้นะครับผมนะครับมีอยู่สามเส้นนะครับผมเส้นที่หนึ่งนะครับผมเส้นที่สองนะครับแล้วก็เส้นที่นะครับเส้นที่สามนะครับตรงนี้นะครับผมนะครับนะตัวนี้นะครับออกเสียงว่าตัว A นะครับผมนะครับ A ตัวนี้ออกเสียงแอะนะครับผมออกเสียงแอะนะครับผมอ่าตัว A แอะนะครับผมนะครับตัวที่หนึ่งครับผมนะครับต่อไปครับอ่าต่อไปตัวต่อไปเลยครับผมนะครับ A แล้วนะครับผมต่อไปตัว B ครับผมตัว B ก็นะครับหนึ่งนะครับผมสองแล้วก็สามนะครับผมหนึ่ง <coughs> นะครับสองแล้วก็สามนะครับผมนะครับนะครับก็คือตัว B ออกเสียงเบอร์บอเบอร์บอนะครับผมตัว B นะครับผมอ่าต่อไปครับ A B นะครับต่อไปตัว C นะครับตัว C นะครับผมนะครับ C หนึ่งนะครับนี้เลยนะครับผมเส้นเดียวนะครับผมโค้งเลยนะครับผมนะครับก็คือตัวนะครับ C นะครับ C ออกเสียงนะครับเป็นเสียงเคอคอแล้วก็นะครับมีเสียง soft C ก็คือเซอร์ซอด้วยนะครับผม C เคอคอและ C เซอร์ซอด้วยนะครับผมนะครับสองเสียงนะครับอ่า A B C ต่อไปตัว D ครับอ่าตัว D นะครับหนึ่งนะครับผมแล้วก็สองนะครับผมนี่ครับมีสองเส้นนะครับเส้นที่หนึ่งแล้วก็เส้นที่สองนะครับผมออกเสียงว่าตัว D นะครับออกเสียงนะครับ the d the d นะครับอ่ะโอเคนะครับผม D the d นะครับอ่า D the นะครับต่อไปตัว E นะครับตัว E นะครับผม E หนึ่ง สองมานี่นะครับผมสามนะครับแล้วก็สี่นะครับผมเส้นที่หนึ่งนะครับสองนะครับอ่ะสามแล้วก็สี่นะครับอ่านี่ก็คือตัวนะครับตัว E ตัว E ออกเสียงเอนะครับผมนะครับเสียงเอได้นะครับผมเสียงเอได้อ่าแล้วก็เสียง E ก็ได้นะครับผมนะครับมีอยู่หลายเสียงนะครับผมปกติก็พื้นฐานก็เป็นเสียงเอนะครับผมตัว E โอเคนะครับอ่า A B C D E นะครับต่อไปครับ ต่อไปก็ตัว F นะครับตัว F เขียนยังไงครับผมอ่าเส้นที่หนึ่งนะครับเส้นที่สองแล้วก็เส้นที่สามนะครับผมหนึ่งนะครับสองและสามนะครับอ่าอันนี้ก็คือตัว F F ออกเสียง F for นะครับผม F for โอเคนะครับอ่านะครับมีอยู่สามเส้นนะครับอ่า F นะครับต่อไปตัว นะครับตัว G นะครับตัว G หนึ่งนะครับผมแล้วก็สองลงมานี่นะครับผมนะครับเส้นที่หนึ่งนะครับเส้นที่สองนะครับมานี่นะครับผมออกเสียงเป็น G นะครับ G เจจอ อ่า sorry G กกนะครับ G กกนะครับผมมี hard G แล้วก็ soft G นะครับผมถ้าเป็น soft G ก็เป็นเสียงเจจอ โอเคนะครับแบบนี้ก็ได้นะครับผมนะครับอ่ามีสองเสียง hard G กับ soft G นะครับผมตัว G โอเคนะครับอ่ะโอเคครับไปต่อครับผม F G H นะครับตัว H ก็ นะครับเส้นที่หนึ่งนะครับผมเส้นที่สองนะครับเส้นที่สามนะครับผม อ่ะหนึ่ง สองและสามนะครับผมออกเสียงว่า H นะครับ H นะครับ H ออกเสียง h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  H h h นะครับผมมีอยู่สามเส้นนะครับอ่า H นะครับต่อไป นะครับ H แล้วก็ I ครับ I ตัว I นะครับผมต่อไปหนึ่ง สองแล้วก็สามนะครับผมหนึ่งนะครับสองและ สามนะครับก็คือตัว I นะครับผม I ออกเสียง E นะครับผม I E นะครับผม ตัว I E นะครับผมอ่าโอเค I นะครับต่อไปนะครับต่อไปก็ตัว J J หนึ่งนะครับผมสองฟึบเลยนะครับแบบนี้นะครับผมหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับผมสองก็ลงมานี่ครับแล้วก็ม้วนเลยนะครับผมออกเสียง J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  นะ จอจานดอกจันด้วยนะครับ J J J นะครับผมมีอยู่สองเส้นนะครับอ่าโอเคนะครับ J นะครับผมต่อไปครับผม ตัว K นะครับ K หนึ่ง สอง สามนะครับผมหนึ่ง นะครับอ่าสองแล้วก็สามออกเสียงเป็นนะครับตัว K K เคคอ K เคคอนะครับผม K เคคอนะครับ อ่าต่อไปครับ K แล้วก็ต้องเป็นตัว L L นะครับหนึ่ง สองนะครับ L หนึ่งนะครับแล้วก็สองนะครับออกเสียงว่า L นะครับ L ออกเสียงเป็น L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  นะครับอ่า L นะครับเอาไปครับ K L นะครับต่อไปก็ M หนึ่ง สอง สามและสี่นะครับผมอ่ะหนึ่งนะครับสองนะครับสามและสี่นะครับออกเสียงว่าตัว M นะครับ M ม M มนะครับอ่า M มนะครับอ่า M ต่อไปครับ M แล้วก็ต้องเป็นตัว N นะครับหนึ่ง สองแล้วก็สามแบบนี้นะครับผมอ่ะเส้นที่หนึ่งนะครับเส้นที่สองมานี่นะครับเส้นที่สามขึ้นไปนี่นะครับผมออกเสียงว่าเป็นตัว นะครับ N N ออกเสียงเป็น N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  นะครับผมแบบนี้นะครับอ่าโอเค M N นะครับต่อไปตัว M N แล้วก็ตัว O หนึ่งนะครับม้วนเดียวเลยนะครับผมเริ่มตรงนี้นะครับแล้วก็ปักแล้วก็วงเลยนะครับผมอันนี้ก็คือตัว O นะครับ O ออกเสียงออกนะครับ O ออกนะครับผมอ่า O ออกนะครับอ่าโอเคนะครับ O O M N O ต่อไปตัว P นะครับตัว P หนึ่งนะครับผม สองนะครับผมมีอยู่สองเส้นนะครับหนึ่งแล้วก็สองนะครับออกเสียงว่า P นะครับออกเสียงเป็น p พอ P p พอนะครับมีสองเส้นนะครับอ่า M N O P ต่อไปตัว Q นะครับผม Q หนึ่งนะครับผมแล้วก็สองนะครับผมอ่ะหนึ่งตรงนี้แล้วก็สองมาตรงนี้นะครับผมออกเสียงว่า Q นะครับ Q ออกเสียงเป็นขวคอวอนะครับผม Q ขวคอวอนะครับผมโอเค Q ต่อไปครับ อ่าต่อไปก็ตัว R นะครับตัว R หนึ่ง สองแล้วก็สามนะครับผม อ่ะหนึ่ง สองแล้วก็สามออกเสียงว่า นะครับ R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  นะครับอ่ะ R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  นะครับ Q R นะครับผม Q R นะครับ Q R S นะครับ S นะครับอ่า S หนึ่งนะครับอ่าออกเสียงว่า S นะครับ S S ออกเสียง S ซอ นะครับซอก็ได้นะครับซอสอนะครับผม S ซอสอ โอเคนะครับอ่า S ซอสอโอเคนะครับ S นะครับต่อไปครับตัว T นะครับ S ตัว นะครับตัว T นะครับหนึ่ง สองนะครับหนึ่งนะครับแล้วก็สองนะครับออกเสียงว่าตัว T T ออกเสียงเป็น T เถอทอ T เถอทอนะครับ S T นะครับ อ่าต่อไปครับ S T ต่อไปตัว U นะครับผม U ก็หนึ่งอ่านะครับม้วนเดียวจบเลยนะครับผมหนึ่งเลยนะครับออกเสียงว่าตัว U นะครับ U อะนะครับ U อะนะครับผมเป็นสระนะครับ U อะ U อะนะครับ ต่อไปครับ อ่า U อะ V V หนึ่ง สองนะครับมีสองเส้นนะครับผมหนึ่งแล้วก็สองนะครับออกเสียงว่า V V for w for fun นะครับควบวอแหวนนะครับ V V V นะครับ V V V นะครับ U V W นะครับ W W หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ออกเสียงว่า double W W นะ W W อ่า W นะครับ W นะครับ ต่อไปครับ X นะครับ X นะครับหนึ่ง สองนะครับผมหนึ่งลงนี่นะครับผมสองลงทางนี้นะครับผมออกเสียงว่า X นะครับ X โอเคนะครับ X นะครับกสนะครับอ่า X กส X นะครับอ่ะต่อไปครับ Y นะครับ Y นะครับผม Y หนึ่ง สอง สามนะครับผมหนึ่งนะครับสองและก็สามนะครับ Y เยยอ Y เยยอนะครับผม X Y โอเคนะครับอ่าแล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือตัว Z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  หนึ่งนะครับสองแล้วก็สามออกเสียงว่า Z ออกเสียงเป็น Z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  นะครับและทั้งหมดนี้ก็คือนะครับอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่นะครับผมโดยครูชยุตบอกได้เลยว่านะครับทั้งหมดนี้นะครับถูกต้องที่สุดแล้ว เย้ เอฟ ซี เอฟ ซี.